สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้สิพามาจัดเมนูงัวน้อยเกือกตมเนาะครับเนาะ หลังจากมีท่านผู้ชมหลายๆ ท่านหลายๆ คนคอมเมนต์ขอมานะครับเนาะ มื้อนี้มีโอกาสก็เลยสิจัดมาสู่เบิ่งครับผม มื้อนี้เลือกใช้เป็นเนื้อสะโพกโบกดากเนาะครับเนาะ เนื้องัวใหม่ๆ เลยนะครับเด้อ ล้มปุ๊บปาดปั๊บ เฟียนวมๆ แก่นปักๆ เลยครับผม คำเบิ่งคิงนี่ยังอุ่นๆ อยู่ครับ จังหวะเอามีดแหกลงไปนี่เป็นกืดกาดกืดกาดครับผม เด้งสู้มีดดีคัก เล็มเอาพังผืดออกจักหน่อยครับผม ยามยำจั่งสิบ่คาแข้วนะครับเนาะ กินไปนำกิ้มแข้วไปพร้อม มันเสียอารมณ์ตั๊วครับ <laughs> เอานี่ครับ ได้แล้วครับ ดึงๆ ดังๆ ครับผม หั่นเลยครับ เมนูนี้เอาต่อนสีใหญ่แหน่หน่อยเด้อครับเด้อ เอาแบบสะมกสะใจเลยครับ ตอนละคำ คำละตอนไปเลยครับ เมนูนี้ต้องได้เอาไปแช่น้ำเพี้ยเนาะครับเนาะ คันบางหลายมันสิกระด้างครับ ได้สะโพกโบกดากแล้วครับ ต่อไปจัดเสือบักพร้าวครับผม นี่ครับ ปาดมาเฉพาะส่วนที่มีบักพร้าวเลยนะครับเด้อ เดี๋ยวเราสิมาผ่าแยกชิ้นแยกส่วนซะก่อนครับ นี่ครับ แหกลงไปครับ บุ้ย ขวกขากขวกขากเลยครับ แก่นดี สดดีครับ นี่ครับ มาลุ้นเบิ่งครับบัดนี้ มื้อนี้บักพร้าวสิน้อยสิหลายส่ำใดครับ นี่ครับ พีออก ตีออกครับ บุ้ยครับ หนาตึกครับ ได้การเลยครับ สวยงามครับผม มันแข็งหรือว่ามันบักพร้าวนะครับเนาะ มื้อนี้อยากได้ฟีลแบบให้มันมีทั้งสามเท็กเจอร์เลยครับ มันแข็งแก่นๆ เนื้อแน่นๆ นะครับเนาะ มันอ่อนนุ่มๆ นะครับเนาะ นี่ ใส่ไปนำกันเลยครับ หั่นลายตัดเลยครับบัดนี้ ให้มันมีทั้งสามส่วนอยู่ในตอนเดียวเลยครับ ว้าย คักปานหยังครับ พู้นนะครับ ขวกขากขวกขาก โอ้ย จังคัก มันแข็งกรอบๆ นะครับ ทีเด็ดเลยครับ เสือมะพร้าวครับ เอา ส่วนต่อไปครับ ตับครับท่านผู้ชม มีตับหย่อนมานำเด้ มื้อนี้เราเลือกใช้เป็นส่วนในส่วนของตับหย่อนนี่ไปเลยครับ ชึบเข้าไป โอ้ เด้งดึงดังดีครับ สดๆ ใหม่ๆ เลือดซิบๆ เลยครับ ได้การขนาดครับ เอา มันน้อยโพด เอาตื่มจักหน่อยครับ นี่เลย เหลี่ยมภาบๆ เลยครับ ตามด้วยบักไข่หลังครับผม หรือว่าไตงัวนี่ครับ นำลงไปครับ นี่ มันก็สิแก่นกว่าตับขึ้นมาอีกจักหน่อยนะครับเนาะ แต่ฟีลสัมผัสก็คล้ายๆ กันครับ ต่อไปเป็นหัวใจครับผม ใส่ใจไปนำครับผม มันจั่งสิแซ่บ <laughs> ผสมผสานเท็กเจอร์ไปเนาะครับเนาะ หลากหลายรสสัมผัสครับ ต่อไปเป็นคู่คันแทนาครับผม ครึ่งหนึ่งเลยครับ ใส่เข้าไปนำครับ กรึบๆ เนึบๆ ครับ ตอนสีเป่งๆ แหน่หน่อยครับ ไฟบังคับให้ยำแหลกๆ ครับผม ยำน้อยๆ แล้วลึดบ่ได้เด้เนี่ย มันตอนใหญ่ <laughs> ต่อไปเป็นดอกจอกครับผม เอามันครบทุกสัดทุกส่วนเลยนะครับเด้อ นี่ครับ ดอกจอกครับผม เลือกเอาหม่องสีหนาๆ แหน่หน่อยครับ มันจั่งสิกรึบนะครับเนาะ ดอกมันถี่หลายมันสิทรงสิหยาบๆ ครับ เอาดอกห่างๆ นี่ครับ ต่อไปเป็น 30 กีบครับผม พี้แล้วครับ เต็มตอนมาเลยครับ สิได้พีนับเบิ่งบ่บุนี่ มัน 30 กีบแท้บ่แท้นี่ <laughs> นี่ครับ โอ้ มีแต่แผ่นใหญ่ๆ นะครับ เราเลือกเอาหม่องที่มันเป็นนี่ครับ หม่องห่างๆ มันนี่ครับ มันสิเป็นขัวๆ นะครับเนาะ มันสิมีความหนานะครับ มันสิกรึบดีกว่าส่วนอื่นครับ นี่ครับ หนาพอปานกันกับคันแทนาเลยครับนี่ แต่ว่าสิหย่ำง่ายกว่านะครับ พรวดๆ เลยแหละครับนี่ ได้การแล้วครับ เอาลงหม้อเตรียมไปหม่ากันเลยครับ ยังบ่ทันเบิดนะครับเนาะ ยังเหลือในส่วนของไส้อ่อนนะครับเนาะ มื้อนี้มีไส้อ่อนมาพร้อมครับ นี่เลย ไส้อ่อนพวกนี้ยังเป็นไส้หวานอยู่นะครับเด้อ ยังบ่ทันมีเพลี้ยครับ สิเป็นเพลี้ยอ่อนๆ เนาะครับเนาะ คือจั่งซีรีแลคป้อนเด็กน้อยนะครับนะ บ่รู้ว่าซุมื้อนี้ยังมีขายอยู่บ่เนาะครับ <laughs> ซีรีแลค นี่ครับ มันสิเป็นเหลวๆ จั่งซี้นะครับเนาะ ยังบ่ทันมีกากอาหาร แล้วก็บ่เป็นน้ำแจงแหลงเนาะครับ เป็นข้นๆ ยางๆ ครับ ทีเด็ดเลย นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาไปใส่เพลี้ยนะครับเนาะ แต่ว่าเพลี้ยของเรามันยังเป็นเพลี้ยสดอยู่ครับ ต้องนำไปต้มซะก่อนครับ นี่ครับ แกะออกจากไส้ครับ นี่บ่คือกันเด้ นี่ครับ เทลงไปก่อนนะครับ เอาไปรวมกันครับ อันที่อยู่ในหม้ออยู่แล้วนี่เป็นเพลี้ยได้จากการปั้นโพนนะครับเนาะ ส่วนที่เอาลงไปเติมนี่เป็นเพลี้ยในไส้นะครับเนาะ สองส่วนนี้ก็สิต่างกันนะครับเนาะ ปั้นโพนได้จากกากหญ้าที่มันย่อยแล้วครับ ในกระเพาะครับผม มาปั้นใส่น้ำครับผม ส่วนเพลี้ยไส้ก็คือมันอยู่ในไส้เลยนะครับเนาะ รสชาติก็สิต่างกันไปครับผม อันนี้เราใส่เกลือกับตะไคร้ลงไปนะครับเด้อ จากนั้นก็เอานำไปต้มเลยครับผม ต้มทิ้งไว้เป็นครึ่งชั่วโมงพู้นล่ะครับ ต้มไฟอ่อนๆ นะครับเนาะ ใช้ไฟแฮงบ่ได้ครับ มันสิปูม มันสิล้นออกเบิดครับ บัดทีนี้เรามาจัดการในส่วนของบีครับผม นี่ครับ บีแซ่บบีนัว บีงัวแท้ๆ ครับผม นี่ อันนี้เป็นบีสดๆ เลยนะครับท่านผู้ชม เป็นบีที่ติดมากับโตงัวนี่เลยครับ บ่แม่นบีแช่แข็งนะครับเนาะ นี่นะครับ สดๆ เขียวย่งๆ อย่างนี้เลยครับ โอ้ย ได้การคักเลยล่ะนี่ครับ แต่ว่าเราต้องเอานำไปต้มซะก่อนนะครับเด้อ ทำให้สุกซะก่อนครับ นี่นะครับ เป็นยางๆ อยู่นะครับเนาะ มื้อนี้ได้มานำกันสองพกครับผม นี่ครับ เบิ่งสดบ่สด เบิ่งจากสีตับเลยครับ เหลี่ยมเมาๆ เลยครับนี่ ตับยังใสปิ๊งๆ อยู่นะครับเนาะ มีท่านผู้ชมหลายๆ ท่านนะครับเนาะ คอมเมนต์ขอวิธีการเฮ็ดดีดองสู่เบิ่งแหน่ว่าซั่นครับ เดี๋ยวบ่าวบอยสิเฮ็ดสู่เบิ่งไว้ในคลิปเดียวกันนี้เลยนะครับเด้อ นี่ครับ เราได้นำบีมาแล้ว เราก็ต้องเอาไปต้มซะก่อนครับ ต้มให้มันสุกครับผม ตัวนี้ก็ต้องใช้ไฟอ่อนๆ คือกันนะครับเด้อ ต้มทิ้งไว้ประมาณ 10 ถึง 15 นาทีนะครับเนาะ ให้มันค่อยๆ เดือดไปครับ ค่อยๆ ฟดเบาๆ ไปครับ ต้องคอยเฝ้าคอยเบิ่งตลอดนะครับเด้อ มันก็ปูมง่ายกันนะครับกับเพลี้ยครับ สุกดีได้การแล้ว เรานำมาดองน้ำปลาเลยครับ นี่ครับ อัตราส่วนต่างๆ เพื่อความแม่นยำก็ต้องชั่งน้ำหนักนะครับเนาะ เปลี่ยนหม้อคนละใบครับ เพราะว่าหม้อนี้มันดากมันฮ้อนครับ มันเจอไฟมาจังๆ ก็ตั้งลงเดี๋ยวตาชั่งสิห่างครับผม เซตให้ค่าเป็น 0 นะครับเนาะ นี่เทน้ำบีลงไปก่อนเลยครับ นี่ได้จำนวนเท่าใด ปริมาณเท่าใดครับผม ก็ใส่น้ำปลาเป็นครึ่งหนึ่งของน้ำหนักบีที่ชั่งได้ครับผม อันนี้บีเฮาชั่งได้ 850 นะครับ น้ำปลาเฮาก็สิได้ใส่เป็นครึ่งหนึ่งก็คือ 425 ครับ รวมกันแล้วก็จะเป็น 1,275 ครับผม นี่ครับ ใส่น้ำปลาลงไปครับ ให้ได้ปริมาณตามต้องการนะครับ นี่เลยครับ 1,275 นะครับ นี่เลย 2 ต่อ 1 ครับผม ได้บีเท่าใดใส่น้ำปลาครึ่งหนึ่งของบีครับ นี่คนให้เข้ากันครับผม คันแม่นเฮ็ดอีหลีก็ต้องพักให้เย็นซะก่อนเด้อครับเด้อ แต่ว่าคลิปนี้รวบรัดตัดตอนนะครับเนาะ สิจำลองสู่เบิ่งครับ คร่าวๆ ครับผม จากนั้นเฮามาชั่งน้ำหนักครับผม อันนี้สิสาธิตที่บ่าวบอยเฮ็ดส่งให้ท่านผู้ชมเนาะครับเนาะ ผู้อยู่ทางกว้างทางไกลครับ ที่เพิ่นอยากได้ไปไว้ใส่ลาบก้อย ซอยจุ๊ เฮ็ดแจ่วนะครับเนาะ หรือใส่ต้มใส่หยัง ใส่อ่อมก็ได้ครับผม นี่ครับ 1 ขวดก็สิบรรจุปริมาณ 200 กรัมนะครับเนาะ นี่เลยครับ นี่บวกนิดนึงครับผม แต่ว่าบ่มีลบเด้อ มีแต่บวกครับ <laughs> จากนั้นก็นำมากรอกใส่ขวดครับผม ตามปริมาณนะครับ นี่เลยครับผม ได้ประมาณนี้ครับ พุ้นน่ะ มันเป็นฟองไอฮ้อนขึ้นมาครับ ที่จริงเราต้องพักให้มันเย็นซะก่อนครับ คลิปนี้เวลาน้อย จัดให้สาธิตให้ชมก่อนครับ นี่ครับ ปิดฝาครับผม ลั่นแก๊กพร้อมส่งครับผม ท่านผู้ชมที่สนใจก็ทักไปได้เด้อครับเด้อ ในเพจอ้ายบอยเด้อครับผม และเพจซอยถี่คาเฟ่ครับผม ใส่ลาบใส่ก้อย ใส่แจ่วขมๆ นะครับ ทีเด็ดเลยครับ ซอยถี่ดีดอง ขมจนย่างเด้าครับผม มา บัดทีนี้เฮามาเบิ่งในส่วนของเพี้ยเฮาครับ เพี้ยที่ต้มไว้นะครับ มันสิเป็นฟองขึ้นมาจั่งซี้ครับ เฮาก็ค่อยช้อนฟองออกครับ ช้อนกากมันออกครับผม บ่ต้องไปเสียดายนะครับเนาะ จากนั้นเฮาก็เคี่ยวต่อจนเหนียวข้นเลยครับ เฮาก็สิได้เพี้ยแบบเข้มข้นนะครับนะ แล้วก็ปราศจากกลิ่นเหม็น กลิ่นคาวนะครับเนาะ พร้อมสำหรับการนำไปปรุงอาหารครับผม ก่อนที่ใช้เฮาก็ต้องนำมากรองเอาแต่น้ำนะครับเนาะ พวกที่เป็นเศษหญ้าเศษหยังบ่เอาไปนำครับ จากนั้นทิ้งไว้ให้เย็นครับผม พอเย็นแล้วก็เอามาเทลงหม้อที่เฮาสิปรุงงัวน้อยเกือกตมเฮาเลยครับ เมนูนี้เฮาใส่เครื่องในลงไปหลายๆ ส่วนนะครับเนาะ มันก็สิมีกลิ่นเฉพาะตัวครับ เฮาสิใส่ใบมะกรูดลงไปดับกลิ่นแหน่จักหน่อยครับผม หั่นน้อยๆ ฝอยๆ นะครับเนาะ อโรมามันจั่งออกมาดีครับ ใส่ลงไปเลยครับผม จากนั้นก็นำมาปรุงรสเบื้องต้นก่อนนะครับเด้อ ใส่น้ำปลาครับผม เค็มน้อยเค็มหลายตามมักเลยครับ จากนั้นก็ใส่ผงชูรสครับผม ตามลงไปครับ แล้วก็เป็นในส่วนของบีแซ่บบีนัวบีงัวแท้ๆ เฮาครับผม นี่ซอยถี่ดีดองลงไปครับ ใส่น้อยๆ ก็ขมจนย่างเด้าเลยล่ะครับนี่ จากนั้นก็คนซะก่อนนะครับเด้อ คนให้ผงชูรสเฮาละลายซะก่อนครับ จั่งใส่เครื่องปรุงอันอื่นต่อครับ นี่คนๆๆ นะครับเนาะ คันมันบ่ละลายมันทำงานบ่เต็มที่ครับผม มันบ่มีความแซ่บด้วยตัวมันเองครับ แต่มันสามารถพาให้ผู้อื่นกลมกล่อมเข้ากันได้ดีครับผม เพราะฉะนั้นมันต้องละลายซะก่อนนะครับเนาะ จากนั้นใส่ข้าวคั่วลงไปเลยครับเด้อ ใส่หลายเติบเด้อครับเมนูนี้ เพราะว่าเฮาต้องการให้น้ำมันเหนียวข้นนะครับเนาะ ข้าวคั่วก็คุณสมบัติหนึ่งก็นอกจากให้ความหอมแล้วก็ยังทำหน้าที่คล้ายๆ แป้งพร้อมครับ เอาไปผสมน้ำมันก็สิเหนียวข้นเนาะครับเนาะ นี่ใส่ข้าวคั่วแล้วก็ใส่พริกป่นครับผม จากนั้นก็คนๆ ให้เข้ากันครับ หอมฮวยๆ เลยครับท่านผู้ชม จังหวะนี้จักหอมหยังเป็นหอมหยังครับ เนื้อสดๆ มันเสือเค็งๆ มาเจอกับบีว่าหอมแล้วครับ เจอพริกผงข้าวคั่วเข้าไปอีก โอ้ย จังเลยครับ แต่เมนูนี้กินเลยทันทีบ่ได้เด้อครับเด้อ ต้องได้แช่ไว้ก่อนครับ อย่างน้อย 20 นาทีครับผม นี่ ได้การแล้ว พอแช่เข้าไปแล้วพวกเครื่องปรุงต่างๆ ครับ น้ำเพี้ยน้ำบีก็ซึมเข้าไปในเนื้อนะครับเนาะ เห็นว่าตอนใหญ่ๆ จั่งซี้ครับ แต่ว่ารสชาติซึมผสานเข้าไปในทุกอณูทุกชิ้นทุกตอนแล้วครับผม ได้การบักอย่างคักเลยล่ะครับ เอา เฮามาตามกันด้วยผักครับผม เมนูนี้มีทั้งเครื่องในมีทั้งเพี้ยครับผม เฮาต้องใส่ผักหลากหลายแหน่จักหน่อยครับผม ผสมผสานความหอมอโรมาจากผักนำนะครับเนาะ มื้อนี้มีหอมเปรย์ หอมป้อม และหอมบัวครับผม สามหอมครับผม สามประสานเลยครับ หั่นบ่ต้องให้มันได้น้อยหลายครับ ให้มันได้หย่ำไปนำครับ นี่ใส่ลงไปเลยครับผม สามหอมครับ จากนั้นก็คนให้มันทั่วถึงกันจักหน่อยครับ เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วครับบัดนี้ พร้อมเสิร์ฟ พร้อมรับประทานแล้วครับ กับเมนูงัวน้อยเกือกตมครับผม ทีเด็ดเลยครับ โอ้ย เข้มข้นอย่างคักเลย ใส่จานเลยครับ ท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมอยู่นะครับเนาะ อยากเบิ่งคลิปใด อยากเบิ่งเมนูใดนะครับเนาะ ก็คอมเมนต์ไว้เด้อครับเด้อ มีเวลาบ่าวบอยจัดให้แน่นอนครับ คือคลิปนี้เพิ่นก็คอมเมนต์มาหลายครับ มีโอกาสก็จัดให้ตามคำขอนะครับ เมนูนี้ที่ร้านซอยถี่คาเฟ่ของเฮามีขายนะครับท่านผู้ชม ในแง่ของปริมาณก็บ่ได้หลายขนาดนี้นะครับเนาะ แต่ว่าวัตถุดิบหรือว่าส่วนประกอบต่างๆ ที่ใส่นะครับเนาะ ตลอดจนวิธีการปรุงครับผม ก็เฮ็ดแบบเดียวกันนี่เลยครับ นี่ครับ เด็ดใบสะระแหน่ใส่หน้าเทิงเพิ่มความสดชื่นแหน่จักหน่อยครับผม ท่านผู้ชมลองประเมินราคาเล่นๆ เบิ่งนะครับเนาะ จานที่อยู่ในคลิปนี้ราคาประมาณจักบาทครับผม นี่ครับ เสิร์ฟพร้อมกับผักกินแกล้มเครื่องเคียงนะครับเนาะ มีหลายผักครับ มีบักแตง บักถั่ว ผักแพว ผักกาดหิน สะระแหน่ หอมป้อม ใบบักตูมซาอุ หรือว่าบักตูมแขกนี่ครับ ผักโหระพา ผักกะหล่ำครับผม โอ้ หลากหลายครับ ท่านผู้ชมที่อยากมาลองลิ้มชิมรสนะครับเนาะ ก็เรียนเชิญนะครับเด้อ อยู่ที่ร้านซอยถี่คาเฟ่ครับผม อยู่ที่บ้านหนองสองห้อง ตำบลโพนงาม อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีนะครับ ไปบ่ถืกมาบ่ถืก สามารถพิมพ์ชื่อร้านค้นหาใน Google Map ได้ครับ ซอยถี่คาเฟ่ครับผม ร้านเปิดทุกวันนะครับ หยุดวันพุธวันเดียวครับผม เปิดตั้งแต่ 11 โมงจนถึง 3 ทุ่มนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ นะครับ สำหรับการติดตามรับชมจนฮอดนาทีนี้ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงแฮงใจให้กันแหน่เด้อครับ แล้วเฮามาพบมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปรุ่น คลิปนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ